นี่เป็นเรื่องของนายศักดาครับ นายศักดากับกิ๊กนี่แต่งงานกันได้สี่ปีมีลูกคนหนึ่งอายุขวบกว่า ก็ให้แม่ของกิ๊กเลี้ยงให้ที่ต่างจังหวัด ส่วนศักดากับกิ๊กเนี่ยไปทำโรงงานเดียวกันไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายคือจบม.สามด้วยกันทั้งคู่ เงินเดือนกิ๊กก็ส่งเป็นค่านมลูกแล้วก็ให้แม่เดือนละ สี่พันห้าร้อย ที่เหลือก็เป็นค่ากับข้าว เธอได้ค่าแรงขั้นต่ำ บวกกับค่า โอ ที ก็พออยู่ได้ ส่วนเงินของศักดาก็จ่ายค่าห้องแล้วก็เก็บฝากเดือนละ ห้าหกพัน ทั้งคู่ก็กินอยู่อย่างประหยัดก็ไม่เดือดร้อนอะไร ช่วงเทศกาลก็ได้กลับไปเยี่ยมบ้านก็พอจะมีของไปฝากบ้าง ขากลับก็เอาข้าวจากบ้านเอาปลาร้ามากิน ก็ดูว่าชีวิตจะปกติดี แต่แล้วก็มีโรคโควิดเข้ามาช่วงนั้นคนไทยหวาดกลัวกันมาก ทั้งที่ตอนนั้นยังระบาดน้อยกว่าตอนนี้ โรงงานที่นายศักดากับกิ๊กทำอยู่ก็ปิดตัวลงกระทันหัน ลอยแพพนักงานหลายร้อยคน ทุกคนต่างร้องไห้กันระงมเมื่อตอนเช้าเดินทางมาทำงานปรากฏว่ายามไม่เปิดประตูให้ บอกว่าโรงงานปิดแล้ว ทนสภาพขาดทุนไม่ได้ ทั้งสองก็เลยเดินทางกลับบ้าน แล้วก็รอฟังข่าวว่าโควิดจะหมดไปตอนไหน นาก็แล้งในช่วงนั้นข้าวก็ได้แค่พอกิน ต่อมาก็มีข่าวว่าโควิดในประเทศไทยเนี่ยมีค่าเป็นศูนย์ไม่พบผู้ป่วยแล้ว สองคนผัวเมียก็ดีใจรีบเดินทางมาสมัครงานที่นิคมอุตสาหกรรมแห่งหนึ่ง ไม่ไปสมุทรปราการอย่างเคยแล้ว ก็ได้ทำงานที่โรงงานแห่งหนึ่งทั้งสองคนได้ทำงานที่เดียวกันก็ดีใจมาก ทำได้ไม่นานโควิดก็ระบาดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้โอก็ไม่มีแต่ทั้งสองก็อดทนคิดว่ามีเงินส่งลูกก็ยังดี มีค่าห้องค่ากินไม่เหลือก็ช่างมันในช่วงนี้ อีกเกือบเดือนที่โรงงานติดโควิดกันหลายร้อยคนรวมทั้งศักดาและกิ๊ก ทั้งสองก็ถูกแยกตัวไปรักษาคนละที่ โรงงานก็ถูกปิดไม่มีกำหนดว่าที่จะเปิดอีกเมื่อไหร่ ก็สร้างความทุกข์ใจให้กับทุกคนในที่ทำงานกันเป็นอย่างมาก ศักดานั้นนะอาการหนักโขอยู่ส่วนกิ๊กก็เหมือนจะเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดา แต่แล้วทั้งสองก็หายป่วยแล้วกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ แต่งานไม่มีทำแล้ว ก็คิดกันว่ากลับบ้านไปก็ไม่มีอะไรทำก็เลยคิดว่าจะลงทุนขายส้มตำ ไปหาซื้อรถเข็นเก่าๆมาขอตั้งร้านตั้งโต๊ะแค่สามโต๊ะ แต่ว่าเจ้าของที่เขารู้ว่าเคยป่วยเป็นโควิดเขาก็ออกปากไล่ เจ้าของห้องเช่าก็แสดงอาการรังเกียจ เสร็จแล้วก็มีเจ้าหน้าที่มาพ่นยาฆ่าเชื้อ ศักดาก็จะต้องเข็นรถไปขายไกลๆแถวห้องแถวที่อยู่ห่างออกไปไม่ได้จอดอยู่เป็นที่ แต่ละวันก็ขายได้กำไรวันละร้อยสองร้อยบางวันก็ไม่ได้เลย ก็ไม่มีเงินส่งให้ลูกให้แม่ ค่าเช่าห้องก็แทบจะไม่พอแล้ว ดูเหมือนโรงงานต่างๆจะย่ำแย่กันหมด เงินทองก็ไม่ค่อยจะพอใช้กันเลย ของก็ขายไม่ดี ไปสมัครโรงงานไหนเขาก็ยังไม่รับในช่วงนี้ ทำให้ศักดาและกิ๊กทุกข์ใจเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ยังมีอีกมากมายหลายคนที่ประสบชะตากรรมแบบนี้ เงินที่ลงทุนไปก็จมค่าห้องเดือนนี้ไม่มีจ่าย ยังดีที่ยังมีค่ามัดจำอยู่ เจ้าของห้องเขาก็มาทวงถาม กิ๊กก็บอกว่าถ้าสิ้นเดือนหาเงินไม่ได้ก็จะออกจะย้าย ค่าน้ำค่าไฟเท่าไหร่ก็ค่อยว่ากัน ส่วนแม่ซึ่งอยู่ทางบ้านก็ให้ผู้ใหญ่โทรมาหา ว่าเงินไม่มีซื้อนมแล้วขอให้ส่งเงินไป แล้วตอนนี้ลูกชายวัยน่ารักก็เป็นไข้เงินจะเป็นค่ารถก็ไม่มีจะพาหลานไปหาหมอก็ไม่มีเงินติดบ้านเลย กิ๊กก็ร้องไห้บอกแม่บอกเดี๋ยวจะลองหายืมเงินส่งไปให้สักพันหนึ่งก่อนเป็นค่ารถค่านม ให้รีบหาค่ารถพาลูกไปหาหมอก่อนเด็กน่ะเขารักษาฟรีเดี๋ยวจะรีบหายืมส่งไปให้ กิ๊กก็ร้องไห้ บอกกับศักดาบอกว่านี่เราจะไปหายืมที่ไหนอ่ะ ก็มีแต่เพื่อนที่แย่พอๆกันน่ะ คนที่เขามีเงินเขาก็ไม่สนิทกับเราแล้วใครจะให้เงิน ในตัวเราก็มีแค่ร้อยกว่าบาท ศักดาก็พยายามหายืมเขาไปทั่วก็ไม่มีใครให้ มีแต่รอปอภอคนหนึ่งซึ่งยังมีงานทำก็เกิดความสงสารให้ยืมมาพันห้า กิ๊กก็เก็บไว้สองร้อยแล้วก็โอนกลับไปบ้านพันสาม พอที่จะซื้อนมให้ลูกกินสักอาทิตย์หนึ่งก่อน ใจก็เป็นห่วงลูกแต่ก็ยังไม่มีเงินกลับบ้าน ถ้ากลับไปก็ต้องถูกกักตัวสิบสี่วันก็คงยังไม่ได้เข้าบ้าน ศักดาก็บอกว่าช่วงนี้เราต้องหาค่ารถค่ากินให้ได้กว่าจะสิ้นเดือน ไหนจะต้องใช้หนี้อีกพันห้าที่ยืมรอปอภอเข้ามา เสร็จแล้วก็พากันเก็บของเก่าขาย จะไปสมัครงานตามร้านขายของก็เป็นไปไม่ได้เพราะขนาดร้านข้าวเขายังห้ามคนนั่งกิน ก็เลยไปเก็บของเก่า เก็บทั้งวันยังได้ไม่ถึงร้อยซื้อมาม่ากินคนละซองใส่น้ำเยอะๆ เจอผักบุ้งที่ไหนหรือว่าตำลึงก็ใส่ลงไป ข้าวสารไม่มีจะกรอกหม้อแล้วหิวแสนหิวก็ต้อง กินมื้อเดียวเปิดน้ำจากก๊อกใส่ขวดเอาไปกินเวลาไปเก็บขวดเก็บขยะ ไหนจะต้องระวังการติดโรค ราคาของเก่าก็ตกต่ำลงมากทั้งสองก็กลุ้มใจมากก็ตัดใจเอาเงินที่มีอยู่นิดเดียวนะเติมโทรศัพท์มือถือโทรไปบ้านผู้ใหญ่บ้าน อ่าถามว่าพ่อแม่แล้วก็ลูกเป็นยังไงบ้าง ผู้ใหญ่ก็บอกว่าลูกยังอยู่โรงพยาบาลแม่เฝ้าอยู่พ่อก็ไปนา เดี๋ยวถ้าพ่อกลับมาจะให้โทรหานะ ที่บ้านพ่อแม่ของกิ๊กเนี่ยอยู่ใกล้กับบ้านผู้ใหญ่ แต่พ่อแม่กิ๊กไม่มีมือถือผู้ใหญ่บ้านเขามีก็พอจะอาศัยได้บ้าง ศักดารู้ว่าลูกยังอยู่โรงพยาบาลก็โทรไปที่โรงพยาบาลถามหาเด็กชื่อนี้สกุลนี้ว่าอาการเป็นยังไงบ้าง ก็ได้ความว่าลูกมีไข้สูงแล้วก็ชักในตอนแรกที่มาแล้วก็ม้ามโตอาการไม่สู้ดี อาจจะต้องใช้ยานอกบัญชีจะต้องจ่ายเงินเอง พ่อแม่สะดวกหรือเปล่าทางโรงพยาบาลเขาถาม โรงพยาบาลเขาก็อยากจะให้พ่อแม่มาดู นายศักดาก็บอกว่ารักษาไปเต็มที่เลยครับหมอ เดี๋ยวผมจะโอนค่ารักษาไปให้ช่วงนี้ติดโควิดกลับไปก็ต้องถูกกักตัวเพราะว่าเดินทางจากพื้นที่สีแดงมันจะกลับลำบาก ศักดาก็พูดไปแบบนั้น ทั้งที่ความจริงไม่มีเงินหรอกแต่เพราะความห่วงลูกก็จะให้หมอรักษาเต็มที่ขอให้หายเรื่องเงินค่อยว่ากัน กิ๊กก็ร้อนใจมองไปทางไหนก็ปิดห้องกันเงียบ ตลาดก็ปิดเป็นอาทิตย์ สมองมันว้าวุ่นสับสนห่วงลูกมากเงินทองก็หายากเหลือเกิน ไปสมัครงานที่โรงงานเขาก็บอกเขายังไม่รับคนงานตอนนี้ บางโรงก็บอกว่าช่วงนี้คัดคนงานออกก็เยอะแล้ว กลับกลายเป็นว่าต่างด้าวมีงานทำแต่ว่าเจ้าของประเทศถูกคัดออกซะเป็นส่วนใหญ่ จนกลางดึกของอีกวันหนึ่งพ่อก็โทรมาบอกว่าแม่เขากลับมาจากโรงพยาบาลแล้วกลับมาบ้าน มาบอกว่าลูกเอ็งอะตายแล้ว พ่อพูดไปร้องไห้ไป บอกว่าเอ็งมาไม่ได้ก็ส่งเงินมาพรุ่งนี้ต้องไปรับศพลูกแล้ว ต้องจ่ายค่ายานอกบัญชีเขาอีกจำนวนหนึ่ง กิ๊กกับศักดานี่เข่าอ่อนเลยไม่รู้จะตอบพ่อยังไง เงินในตัวมีแค่สี่ร้อยกว่าบาท จะต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะจัดงานศพลูกได้ถึงจะไปรับลูกแล้วก็จ่ายค่ารักษา กรณีฉุกเฉินถึงขั้นล้มหายตายจากในทางการก็คงอนุโลมให้กลับได้ แต่จะเอาเงินที่ไหนล่ะ ศักดาก็บอกว่าลูกเราก็ไม่อยู่แล้ว ชีวิตเราก็ลำบากเหลือเกิน ญาติพี่น้องก็ไม่มีใครช่วยเราได้แล้ว เราจะอยู่ต่อไปเพื่ออะไร อดมื้อกินมื้อ นี่แค่พันห้ายังหาไม่ได้ เราอย่าอยู่เลยนะกิ๊กพี่หมดกำลังใจแล้ว กิ๊กที่กำลังร้องไห้อย่างหนักก็บอกว่ากิ๊กก็ไม่รู้จะอยู่ไปทำไมเหมือนกัน โลกนี้มันไม่น่าอยู่ซะเลยลูกก็มาตายโดยที่ไม่ได้เห็นหน้าพ่อหน้าแม่ก่อนตายเลย ถ้าคิดว่าจะตายกิ๊กก็จะตายด้วย ไม่มีกำลังใจจะอยู่แล้วจะรอเงินเยียวยาคนที่มีประกันสังคมก็ต้องรอก่อนกี่วันก็ไม่รู้ ศักดาก็ฉีกผ้าม่านผูกต่อกัน อาศัยว่าอยู่ชั้นบน ศักดาก็เปิดฝ้าเอาผ้าผูกกับคานเหล็กอ่า เสร็จแล้วก็เดินไปซื้อเบียร์มาขวดหนึ่ง บอกกับกิ๊กที่นั่งร้องไห้อยู่ว่า พี่น่ะเคยอยากกินเบียร์ เหมือนกับตอนเป็นหนุ่มแต่พี่ก็ต้องอดใจเพื่อลูกเพื่อเมียไม่เคยได้กินเลย ที่กินวันเนี้ยไม่ได้เพราะอยากกินหรอก แต่กินให้ใจมันกล้า ระหว่างอยู่บนโลกนี้กับการไปอยู่เมืองผีนี่อะไรมันจะน่ากลัวกว่ากัน ว่าแล้วก็กระดกเบียร์กินไปครึ่งขวด แล้วก็บอกกิ๊กว่าเงียบเถอะเดี๋ยวพี่จะพากิ๊กไปอยู่กับลูกอ่ะนี่เบียร์กินซะหน่อย กิ๊กก็บอกพี่กินเถอะกิ๊กกลืนไม่ลงหรอก แต่กิ๊กพร้อมที่จะไปกับพี่ทุกที่กิ๊กพร้อมแล้ว ขอให้เราได้อยู่ด้วยกัน กิ๊กจะตั้งใจไปหาลูก ห้องของกิ๊กนี่ถูกปิดไฟเงียบเธออยู่ห้องท้ายสุดก็เลยไม่มีใครสนใจ เสียงมือถือน่ะดังเป็นระยะอยู่หลายครั้ง จนกระทั่งสามทุ่ม เพื่อนที่อยู่ข้างห้องที่ยังโชคดีมีงานทำ ถึงไม่มีโอก็ทนทำก็ได้ยินเสียงคนโทรเข้าเครื่องของกิ๊ก คนข้างห้องก็สงสัยว่ามันหลับกันหรือยังไงถึงไม่รับสาย ก็เลยตัดสินใจไปร้องเรียกศักดากับกิ๊ก ก็เงียบ เสียงมือถือก็ดังขึ้นอีก เป็นเสียงโทรศัพท์ที่ทางบ้านก็โทรมา คนข้างห้องเห็นผิดปกติก็เลยบอกเจ้าของห้องให้มาดู สองผัวเมียเจ้าของห้องก็มาเรียก ก็เงียบ ก็เลยเอาไฟฉายส่องเข้าไปตรงบานเกล็ดหน้าต่าง ก็เห็นร่างทั้งสองคนห้อยโตงเตง เจ้าของห้องก็บอกไอ้จิ๊บหายเสือกมาผูกคอตายที่ห้องกูสวยจริงๆรปภ.ที่ออกกะมาก็เดินมาดู เมื่อรู้ว่าสองผัวเมียผูกคอตายก็บอกว่าเออเงินพันห้าเนี่ยพี่ยกให้นะ เราไม่มีหนี้ต่อกันแล้วขอให้เอ็งสองคนไปสู่ภพภูมิที่ดีเถอะ เมื่อเจ้าหน้าที่และมูลนิธิมาชันสูตรและไต่ถามสอบสวนเจ้าของห้องและเพื่อนห้องข้างเคียง ก็สรุปว่าฆ่าตัวตาย เจ้าของห้องก็ให้ตำรวจนะโทรกลับไปเบอร์ที่โทรมา ผู้ใหญ่บ้านรับ ตำรวจก็เล่าเรื่องสองผัวเมียผูกคอตายให้ฟัง ผู้ใหญ่ก็เลยเล่าว่าพ่อของผู้ตายเขาโทรมาตั้งหลายครั้งเรื่องหลานตายจะเอายังไงไม่เห็นส่งเงินมาหรือว่าตอบว่าอะไร ตำรวจก็สันนิษฐานว่าคงจะกลุ้มใจเรื่องเงินเพราะว่าเห็นเงินกองอยู่ข้างหมอนมีอยู่ไม่กี่ร้อย ผู้ใหญ่ก็เลยขอความกรุณาให้ตำรวจช่วยจัดการ เรื่องส่งศพมาบ้านเกิด ที่พ่อแม่ทั้งสองฝ่ายก็ไม่มีเงินมีทองอะไรหรอกได้ศพกลับมาก็จะช่วยกันเผาตามมีตามเกิด สรุปทั้งคู่ก็ได้กลับบ้าน ตอนตายได้สวดศพพร้อมกันพ่อแม่ลูก แต่จะได้อยู่ด้วยกันอย่างใจหมายหรือเปล่าก็ไม่อาจจะทราบได้ ครับนี่แหละคือพิษภัยของเศรษฐกิจที่มีโรคภัยระบาด ทุกคนต้องตั้งสติให้ดีอย่าได้ไปคิดสั้นแบบนี้มันจะเป็นบาปเป็นกรรมไปทุกชาติ น่าสงสารสามพ่อแม่ลูกครอบครัวนี้ พ่อแม่ที่แก่เฒ่าจะอยู่ข้างหลังจะทุกข์ใจขนาดไหนที่ขาดเสาหลักของครอบครัวไป นี่เป็นเพียงเหตุการณ์เดียวนะครับที่เกิดขึ้นโดยพิษภัยของโควิดที่แพร่ระบาดไปทั่ว ในเรื่องจริงเหตุการณ์จริงนี่จะมีผู้คนที่ต้องทนทุกข์ทรมานเหมือนกับครอบครัวนี้สักกี่คนก็ไม่รู้เราไม่รู้จะโทษใครได้ครับ นอกจาก กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมครับ หมวยใหญ่นี่เป็นสาวสวยคนหนึ่ง ต้นตระกูลของหมวยใหญ่ในอดีตนั้นร่ำรวยมหาศาลเพราะว่าคุณปู่อดีตเจ้าสัวใหญ่ เป็นเจ้าของบริษัทก่อสร้างชื่อดังแห่งแรกของเมืองไทย แล้วก็เป็นเจ้าของห้างขายของเบ็ดเตล็ดจำพวกแบรนด์เนมแห่งแรกในเมืองไทยเหมือนกัน เป็นคนจีนรุ่นเก่าที่อพยพมาจากเมืองจีนเข้ามาค้าขายในประเทศไทย โดยมีบ้านหลังใหญ่ทำเป็นสำนักงาน บริษัทชื่อดังก็อยู่ใกล้ๆบ้านหม้อในกรุงเทพ กิจการดำเนินไปได้ด้วยดีสร้างความร่ำรวยจนเป็นปึกแผ่นให้กับเจ้าสัวเป็นอย่างมาก เจ้าสัวมีภรรยาสี่คนมีลูกแปดคนมีหลานประมาณสิบคน แล้วก็มีคนงานมีพนักงานเสมียนฝ่ายต่างๆเกือบสองร้อยคน ชีวิตของเจ้าสัวมีความสุขในทางโลกอย่างเปี่ยมล้น แต่กลับใช้ชีวิตที่ทั้งผิดทั้งศีลผิดทั้งธรรมมีความโลภและความต้องการโดยไม่สิ้นสุด ชีวิตวันๆก็อยู่กับความประมาทอยู่กับความสุขบนความทุกข์ของคนอื่น ไม่ได้สร้างคุณงามความดีไม่ได้คิดทำบุญสุนทานไม่สร้างสมบารมีเพิ่มเติม ในทางตรงกันข้ามกลับสร้างแต่ความทุกข์ทรมาน เอารัดเอาเปรียบข่มเหงรังแกแล้วก็เห็นแก่ได้บนความเดือดร้อนของคนอื่น ขูดรีดเงินทองเพิ่มราคาสินค้า คนยากคนจนที่มาซื้อสินค้าด้วยเงินเชื่อนั้นต้องถูกเรียกเก็บดอกเบี้ยในจำนวนที่เรียกว่ามหาโหด รวมทั้งสินค้าที่ได้ไปก็ไม่ตรงตามน้ำหนักที่ซื้อ กฎแห่งกรรมนั้นมีจริงเป็นกรรมติดจรวดยุคนี้เป็นยุคดิจิตอลเห็นผลทันตา แล้วก็ตอบสนองผู้ที่กระทำในระยะเวลาอันรวดเร็วในชาตินี้ โดยไม่เปิดโอกาสให้มีการผลัดวันประกันพรุ่ง ดังนั้นเมื่อถึงเวลาที่จะต้องชดใช้กรรมการเสวยสุขของเจ้าสัวก็จบสิ้นลงเมื่อเกิดล้มป่วย ถึงแม้จะใช้เงินเป็นจำนวนมากรักษาแต่ว่าอาการของเจ้าสัวก็ไม่ดีขึ้น สุดท้ายหมอก็ตรวจพบว่าเป็นวัณโรค ซึ่งในสมัยก่อนวิทยาการทางการแพทย์ยังไม่ก้าวหน้าเหมือนสมัยนี้ และไม่มีทางรักษาให้หายขาดได้ เป็นโรคติดต่อร้ายแรงที่ทุกคนต่างพากันรังเกียจ และเมื่อรู้ตัวเองว่าเป็นโรคร้ายเจ้าสัวจึงจัดการจัดสรรปันส่วน แบ่งสมบัติให้ภรรยาลูกหลานทุกๆคนและญาติที่เลี้ยงดูมา แม้กระทั่งลูกน้องที่เป็นข้าเก่าเต่าเลี้ยง เพื่อให้ทุกคนได้อยู่กันได้อย่างสุขสบายตลอดชีวิตและเพื่อเป็นการฝากผีฝากไข้ให้ดูแลในบั้นปลายชีวิตของตนด้วย แต่ช่วงสุดท้ายของชีวิตกลับไม่มีใครเลยที่จะมาเหลียวแลเอาใจใส่เจ้าสัว ไม่ว่าภรรยาลูกหลานหรือแม้แต่ข้าเก่าเต่าเลี้ยงที่เคยประจบประแจงขอแบ่งเงินทอง เพราะว่าต่างคนต่างก็กลัวติดโรคร้าย มีแค่ให้อาหารกับยาตามเวลาเท่านั้นซ้ำร้ายอาหารกับยานั้นก็ไม่มีคุณภาพพอที่จะช่วยให้เจ้าสัวดีขึ้น เจ้าสัวได้แต่นอนซมอยู่บนที่นอนเก่าๆในห้องแคบๆไอโคลกโคลก หมดเรี่ยวหมดแรงอยู่เป็นปีอาการของเจ้าสัวค่อยๆทรุดลงเรื่อยๆตามลำดับ จนกระทั่งวันที่เจ้าสัวไออย่างหนักจนเป็นเลือดสดๆออกมา หายใจหอบและในที่สุดก็ขาดใจตาย ในสภาพร่างกายที่ซูบผอมเหลือแต่โครงกระดูก หลังจากเจ้าสัวตายไม่กี่ปี ซ้อใหญ่คู่ทุกข์คู่ยากที่หอบหิ้วกันมาจากเมืองจีนก็ป่วยเป็นมะเร็งมดลูก สมัยก่อนนั้นยังไม่ได้เรียกชื่อโรคนี้ว่าเป็นมะเร็ง ซ้อใหญ่ก็นอนป่วยอยู่ในห้องแคบๆหลังตึกซึ่งก็ไม่มีลูกหลานหรือว่าคนดูแลเอาใจใส่ มีเพียงแต่เมื่อถึงเวลาให้ยาตามหมอสั่งก็เอายาไปให้ ถึงเวลารับประทานอาหารก็เอาข้าวไปวาง ซ้อใหญ่ได้รับความเจ็บป่วยทุกขเวทนาทั้งกายและทางใจ สุดท้ายก็ต้องนอนตายคนเดียวเหมือนเจ้าสัวโดยไม่มีใครได้ดูใจ ต่อมาสสทั้งหลายของเจ้าสัวก็ทยอยล้มป่วยนอนทุกข์ทรมานเจ็บปวดอ้างว้างอยู่คนเดียว และในที่สุดก็ตายไปทีละคนทีละคนในสภาพที่ไม่มีใครได้เห็นใจเหมือนกัน ไม่เพียงแต่เท่านั้น พวกลูกๆและคนที่เคยรับใช้ใกล้ชิดก็ตายในลักษณะเดียวกันทั้งสิ้น ส่วนบรรดาหลานๆที่เจ้าสัวเคยส่งเสียเลี้ยงดูอย่างใกล้ชิด ส่งไปเรียนต่อถึงต่างประเทศสมัยนั้นก็คือปีนังสัวเถา เพื่อให้กลับมาช่วยงานด้านธุรกิจการค้า หลานๆเหล่านี้ล้วนแต่กินอยู่อย่างสุขสบายมีฐานะดีขึ้น แต่เมื่อถึงเวลาเจ็บป่วยก็ป่วยเป็นอัมพฤกษ์หรืออัมพาตหมดเงินค่ารักษาไปมากมายแต่ก็ไม่หาย หลานบางคนที่ส่งให้ไปเรียนแพทย์ด้านสรีรวิทยา และกายภาพบำบัดเพื่อกลับมารักษาคนในตระกูล และพนักงานในบริษัทที่ป่วยด้วยโรคนี้ ก็กลายเป็นว่าหลานคนนี้ป่วยแล้วก็ตายด้วยโรคนี้ซะเอง ทั้งๆ ทที่มีพยาบาลมีหมอเฝ้าอย่างใกล้ชิดตลอดเวลา แต่เมื่อถึงเวลาตายก็มีเหตุให้ต้องถูกทิ้งให้ตายคนเดียวโดยไม่มีคนเห็นใจหรือแม้แต่คนช่วยเอามือปิดตาศพ บิดาของหมวยใหญ่ก็เช่นเดียวกัน ครั้งที่เดินทางไปต่างประเทศเพื่อขยายตลาดการค้าและร่วมประชุมกับตัวแทนการค้าใหญ่ๆเสร็จสิ้นโดยตกลงเซ็นสัญญาแลกเปลี่ยนการค้ากัน ในวันรุ่งขึ้นก็กลับมาพักผ่อนที่โรงแรม ขณะอาบน้ำเกิดเป็นลมหน้ามืดล้มฟาดลงถูกอ่างน้ำจนหมดสติ แล้วก็นอนตายอยู่บนพื้นห้องน้ำนั่นเอง กว่าจะมีคนรู้ก็เมื่อพนักงานทำความสะอาดไปเห็นศพเข้า เรื่องนี้นับว่าเป็นเรื่องแปลกเหลือเชื่อแม้แต่วิทยาศาสตร์ก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ การที่ผู้ร่วมสกุลและลูกหลานตลอดจนพนักงานลูกจ้างคนใกล้ชิดของเจ้าสัว มาตายในลักษณะเดียวกันนี้ถือว่าได้ร่วมบุพกรรมต่อกันในชาตินี้ เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เจ้าสัวเอามาเลี้ยงดูปรนเปรอคนในครอบครัว ให้ผู้ร่วมสกุลลูกหลานให้พนักงานลูกน้องมีความสุขนั้นเป็นเงินที่ได้มาจากการกดขี่ขูดรีดเอารัดเอาเปรียบทำความลำบากเดือดร้อนและเจ็บปวดให้คนอื่น ทรัพย์สมบัตินั้นๆจึงเป็นทรัพย์สมบัติเงินทองที่ไม่บริสุทธิ์เพราะได้รับการสาปแช่งด้วยความเกลียดชัง ตลอดเวลาที่ผ่านมาเจ้าสัวกินและใช้บุญเก่าที่สะสมติดตามมาจากอดีตชาติจนหมด โดยไม่สร้างเพิ่มเติม บุญก็ส่วนบุญบาปก็ส่วนบาปจะหักล้างกันไม่ได้ ความที่เจ้าสัวประมาทในการใช้ชีวิตผิดทั้งศีลผิดทั้งธรรม เจ้ากรรมนายเวรจึงไม่อโหสิกรรมให้ ต้องตามไปชดใช้หนี้กรรมหลายภพหลายชาติจนกว่าจะหมด ส่วนคนอื่นๆนั้นเป็นผู้ร่วมบุพกรรมแล้วก็ไม่ได้สร้างกรรมต่อเนื่อง หลานๆหลายคนได้สร้างกรรมดีไว้ก่อนตาย โดยบางคนก็เป็นหมอช่วยชีวิตคนบางคนก็ดำเนินธุรกิจด้านก่อสร้าง ด้วยการสร้างทางเดินสร้างถนนสร้างที่อยู่อาศัยสร้างสาธารณประโยชน์ต่างๆด้วยความซื่อสัตย์เป็นการช่วยลดทุกข์ของชาวบ้าน และสร้างบุญสร้างกุศลอื่นๆด้วยเจ้ากรรมนายเวรจึงอโหสิกรรมให้บ้าง แต่อย่าลืมนะครับว่าความผิดเนี่ยแม้ว่าจะมีเพียงเล็กน้อย ก็ต้องชดใช้ตามกฎแห่งกรรมโดยไม่อาจที่จะหลีกเลี่ยงได้เลยครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอด พบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ